อ่ะฮัมและแล้วก็จะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการครับ เอ้ย แต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปครับ แต่มันยังไม่จบนะฮะ และตอนนี้ครับผมคิดว่าผมน่ะเดินทางมาไกลพอแล้วครับผม มาดูประวัติการเทรดกันครับ และนี่คือประวัติการเทรดของรายการ ไม่ซื้อ ไม่เติม และไม่ขอครับผม เริ่มต้นจากศูนย์บาทโดยไม่ เสียอะไรเลยนะครับ คือลงทุนด้วยการเล่นล้วนๆเลยนะครับผม เรามาดูกันว่า อี พี นี้นะครับผม เราจะจบด้วยการที่เราจะได้ตังค์สดๆเนี่ยกี่บาทนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเราจะขายยกคลังไปเลยครับผมใน อี พี นี้นะครับเนี่ย <laughs> แล้วก็มาดูประวัติการเทรดกันก่อนนะฮะและนี่ก็คือประวัติการเทรดของคร่าวๆนะครับ บอกคำเดียวว่าจุกตูดจุกจัดกันเลยทีเดียวฮะ เริ่มต้นมาด้วย ดี เจ ที วี Man อย่างนั้นเหรอ และก็แตกหนอแตกเห็บไปเรื่อยๆครับ บอกคำเดียวว่าจุดพลิกผันของชีวิตก็คือนี่ฮะ Corrupted Tyrantic นั่นเองนะครับผม เรามาดูกันว่า Corrupted Tyrantic เนี่ยเราเอาอะไรมาแลกครับผม นี่ฮะ โอ้โห หมดคลัง <laughs> เออผมก็ไม่รู้ว่าข้อผิดพลาดเนี่ย ผมคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ตอนนี้เนี่ย คือผมเทรดสุดมากๆครับผม และผมก็คิดอยู่ตอนนี้ว่า ถ้าผมนะฮะ ไม่โลภ ดี เจ ที วี Man เนี่ย และผมก็แตกหน่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะได้ตังค์เยอะกว่านี้ครับ เฮ้ย มันก็ไม่แน่ใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะได้ตังค์เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ และนี่ก็คือรายการที่เราไม่ทำการขอไข่ และไม่ทำการเอ่อเติมหรือไม่ทำการเติมคูณสองคูณแปดคือไม่มีเชี่ยอะไรเลยนะครับผม แน่นอนว่าใน อี พี นี้เป็นเลขที่สิบแปดครับ เป็น อี พี ที่ สุดท้ายครับผม ใช่ครับ เป็น อี พี สุดท้ายครับ เฮ้ย แต่ทุกคนอย่าเพิ่งเศร้าไปนะครับ มันเป็น อี พี สุดท้ายก็จริงครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับ ก็มี เอส เอส สอง แน่นอนครับ คือเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ในยุค สองศูนย์สองสี่ นี้นะครับผม น่าจะยากกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าผมเล่นเกมนี้มาเนี่ย ในช่วงนะครับ มันมีกิจกรรมพอดิบพอดีครับผม ใช่แล้วฮะ มันก็เลย ง่ายหน่อยนะครับผม แต่ถ้าเราเริ่มต้นใหม่ ไม่มีกิจกรรมอะไรมาเนี่ย เราจะเริ่มได้ง่ายหรือเปล่าครับ เราลองมาดูกันฮะ เฮ้ย อาจจะยับเยินยุยี่ก็ได้นะ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการบูตราคากันก่อนครับ ที่สำคัญเลยนั้น เราจะวิ่งไป Toilet เอช คิว ครับ เฮ้ย ไม่ใช่นะฮะ มันคือ Toilet ไม่ใช่ เอช คิว มันคือ Toilet Lab นะครับผม ด่านใหม่ ด่านเดิม ด่านเดียว ด่านนี้ ด่านเฟียวๆได้นะทุย ไม่ใช่ และนี่ก็คือ Toilet Lab ที่เราจะเข้าไปฟาร์มได้อย่างง่ายดายและง่ายดายมากๆนะครับ เพื่อนเพียนเพียนไม่ต้องทำเจี้ยอะไรเลย เพียงแค่เอาตัวละครใส่ในช่องสล็อตเพียงแค่หนึ่งตัวพอเข้าไปแล้วกด auto skip นะครับผม และก็กด Nightmare Mode ไปเลย ใช่แล้วครับ เพียงแค่กด auto skip และ Nightmare Mode และเพื่อนๆก็แค่ตั้งปุ่ม auto click นะครับผมให้มันวนเวียนอยู่แค่นี้ฮะ
Five minutes later.
และพอมันวนเวียนเนี่ย ตอน wave หกนะครับ บ้านก็จะแตกแบบพอดีพอดี เราจะได้เงินมาอยู่ที่ สามสิบ เหรียญครับ ใช่แล้วฮะ ภายใน หนึ่ง นาที ห้าสิบ วิเท่านั้น ว้าว ไวนะเนี่ย เราแค่ทำการกด replay ซ้ำๆไปเรื่อยๆครับ มันก็ใช้เวลาอันนานสักเล็กน้อย ตีกลมๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการได้ สามหมื่น เนี่ย ก็ลงประมาณ หนึ่งพัน รอบกันเลยทีเดียว ถ้า หนึ่งพัน รอบ เอ เอฟ เค ไว้ข้ามวันข้ามคืน แป๊บเดียวก็ถึงครับ บอกคำเดียวว่า หนึ่งพัน รอบ ตีกลมๆ สอง นาทีเนี่ย ก็ลองคำนวณกันเอาเองนะครับ ว่าได้กี่ชั่วโมงใน สามหมื่น นี้นะครับ <laughs> ก็ตึง เฮ้ย ตอนแรกก็มี สี่พัน ไม่ใช่ และนี่ก็คือเงิน สามหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่เราจะมา boost มูลค่าของ ไอ ดี นี้เพิ่มขึ้นครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราไม่ได้ทำการขาย ไอ ดี เราแค่ทำการที่จะไปสุ่มตัวเพิ่ม และก็ทำการขายตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ไอ ดี เนี่ยเรามาดูกันครับว่า สิบแปด อี พี ที่เราเล่นมาเนี่ย เราน่ะ จะตึงขนาดไหน หลายคนก็บอกว่า พี่ พี่กดอันนี้หรือเปล่า ได้สองหมื่นเลยเนี่ย พี่เติม Robux พี่แอบเติมแน่ๆ และนี่ก็คือหน้านะฮะ ของน้องจินอีอี เรามาดูการ Robux ที่เราจำหน่ายหรือว่าเราเติมหรือเปล่านะครับ นี่คือหน้า Robux นะครับ ที่ใช้ Robux นะฮะ มันก็เป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือของฟรีจากทีแลนด์ที่ที่ทำกิจกรรมนะฮะ ก็ศูนย์ Robux ครับผม หรือว่าจะประวัติการเจิมข้ามปีนะฮะ เมื่อสิบปีที่แล้ว มันก็ยังศูนย์เหมือนเดิมครับผม ใช่แล้วครับ มันก็คือสายฟรีจริงๆนั่นเองฮะ ไม่มีทั้ง boost เงิน ไม่มีทั้ง วี ไอ พี และไม่มีเชี่ยอะไรเลย เอาแหละครับท่านผู้ชม และนี่คือตัวละครที่เราไป trade มาใน สิบแปด อี พี นี้ มีทั้งขาดทุนและกำไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็ขาดทุนปั๊มปีกระหล่ำปีแต่งอกเงยมาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคจัดๆ และนี่คือตัวละครที่มีมูลค่ามากๆครับผมที่เราจะเอาไปขายกันในวันนี้ เฮ้ย ถ้าอยากให้ อี พี ต่อเนี่ย หรือ เอส เอส สอง เนี่ยแล้วก็ก็ขอคนละหนึ่งราย หนึ่ง subscribe หนักๆเลยนะครับผมไม่มี sub เลยอ่ะช่วงเนี้ยแห้งนะเนี่ย ถ้าไม่มี subscribe เนี่ยแล้วก็น้อยใจเป็นนะเฮ้ย อย่าอย่ากดสองครั้งนะไม่เอานะ และนี่ก็คือเงินในบัญชีของผม ผมจะเอาออกทุกบาททุกสตางค์จนศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ครับผม เรามาดูกันว่าถ้าเราขายตัวละครของเราหมดเนี่ย เราจะมีเงินกินขนมเท่าไหร่กันเชียว แคปไปก่อนและก็ทำการเข้ากลุ่มครับ กลุ่มที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือก ลุ่มของผมเองครับผม ใช่ มันก็ต้องแนะนำกลุ่มของผมเองสิฟ้า และนี่กลุ่มของผมที่ผมเป็นแอดมินกลุ่มเองครับ ที่สำคัญเนี่ยคนที่ขายยากๆนะครับผมผมแนะนำให้กลางครับ ส่วนใหญ่นั้นก็มีนักบิดทีมแชมป์โลกอยู่ในนี้กันนะฮะ เยอะมากๆ และที่สำคัญเลย ผมจะตั้งราคาแบบ ไม่กดราคาตลาดชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะ ก็คือราคาค่อนข้างเป็นกลางจัดๆนะครับผม ก็คือราคาประมาณนี้นะฮะ ก็ก็ต่ำนิดนึงแต่ก็กลางๆอ่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มารอตู้กันครับอีก สี่สิบเอ็ด นาที เรามาดูกันว่า จะมีใครทักมาหรือไม่ครับ และแล้วก็มีคนทักมาเลยครับ คนที่ทักมาเนี่ยก็เล่นตู้สุ่มของเราออก Engineer กันซะด้วยครับ แต่เขาไม่ยอมส่งเขาเรียกว่าถ้าไม่ถ้าไม่ส่งไอ ไอ ดีเว็บมาเนี่ยเราก็เช็คให้ไม่ได้นะครับ ก็บางคนนะฮะก๊อปรูปคนอื่นมาแล้วก็มาแลกของรางวัลนะครับนี่ไม่น่ารักเลยนะเนี่ย และนี่เลยครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยไม่ยอมส่งมาสักทีนะฮะ ผมเลยบอกว่า เฮ้ยเมื่อไหร่ Engineer จะส่งยูทมาให้สักทีเอายูทเว็บอะ และก็ตอบราคาไปครับ สองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้น ทางฝั่งของเชฟครับผม ว้าวโคตรถูกเลยดิ และเทรดโอนนะ เทโดนกระบาตัวแอดมินนะเนี่ยเฮ้ย และเทรดโอนอะไร นี่แอดมินกลุ่มนะ Nope. เออบอกคำเดียวครับ ว่ามีคนจะจ้องบิดคุณ แม้ว่าคุณจะเป็นแอดมินก็ตามครับ เออส่งบัตรเชี่ยอะไรมาเนี่ย <laughs> Fuck fuck จุดจบของการสนทนาก็ได้หยุดลงครับ เมื่อผมบอกว่า อย่างนั้นก็กลางแอดกลุ่มซะสิ ใช่แล้วครับ การที่กลางนั้นจะเป็นจุดจบของสายบิดทุกคนครับ และที่สำคัญเลย ถ้าเอ่อถ้าคนจะโกงอ่ะ มันก็เอากลางที่โกงมาเหมือนกันครับผม เฮ้ย นี่ก็เศร้าเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชม ถ้าทุกคนนั้นไม่อยากโดนบิดแล้วก็ เราขอแนะนำเว็บที่ซื้อ เออเขาเรียกว่าเสียเสียมากเสียง่ายเสียยากเสียง่ายหรือทุยไม่ใช่ครับผม เราก็ยอมที่จะจ่ายที่สูงขึ้นนิดนึงครับ เพื่อการบิดครับผม นั่นแหละฮะ จะได้ไม่เสียเงินฟรีไงทุกคน เฮ้ย ยอมเสียแพงขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ของร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ไม่เสียหายนะฮะ เราขอแนะนำเลย บิวปะเกินสนับสนุนโดย บิวปกรณ์ช็อปก็คือบิวปกรณ์นะครับ ปรับเปลี่ยนเว็บใหม่แบบดูดียิ่งขึ้นนะฮะ สไตล์แบบโคตรเท่เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีโปรโมชั่นใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะสำหรับกล่องฟาร์มสุด exclusive นะครับผมนี่คือผ่าน Nightmare Mode แบบราคาถูกนะครับ แล้วก็มีระดับการผ่านแบบเออผ่านแบบมือโปร ผ่านแบบมือโปรแล้วก็มีผ่านแบบทุกด่านนะครับต้องมีเชฟแน่นอนอยู่แล้วนะฮะผ่านแบบทุกด่านนะครับ แล้วก็มีผ่านแบบเออฟาร์มเริ่มต้นนะครับผมอันนี้ก็จะราคาถูกนิดนึงเพราะว่าไม่มีตัวแดงใดๆเลยนะครับคือโหมดระดับยากเฉยๆอ่ะ และก็ นะครับสำหรับสายโอ้โหสำหรับสายแบบเสียเลยนะครับผมสำหรับสายโคตรรวยนะฮะแน่นอนว่าจะมีตัวละครสุดโหดนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือขายได้ทันทีนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ขายได้ทันทีซื้อได้ทันทีนะครับผมกับราคาก็ย่อมเยาวจับต้องได้นะครับแบบตึงๆเลยนะฮะโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยก็ว่าได้ครับ และก็มีบริการเพิ่มเข้ามาใหม่ครับกับบริการขายไก่ตันของ Bloxfruits ครับผมเนี่ยก็จะมีบริการใหม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ในร้านก็มีประมาณนี้อยู่นะครับแต่ในอนาคตไม่แน่ฮะอาจจะมีเต็มทุก map เลยก็ว่าได้ครับ ตึงจริงๆฮะและต่อไปครับ ไอ ดี ฮะ ไอ ดี ไก่ Toilet Tower Defense ครับก็มีประมาณนี้เลยครับผมโคตรตึงบริการดีใส่ใจลูกค้าบิวปกรณ์ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็คิดอยู่ในหัวผมว่าถ้าผมเก็บ lucky boost ไปเนี่ยมันก็ถือว่าไม่เริ่มจากศูนย์สิฟระเพราะว่ามี lucky เนี่ย boost lucky เป็นสิบอันเลยให้ตายเถอะในการทำกิจกรรมแรกมานั้นมันก็ มันรู้สึกว่าเราไม่ยุติธรรมนะครับผมก็เลยทำการที่จะคิดว่าผมควรที่จะกด lucky ไปให้หมดนะฮะกดทิ้งให้หมดเลยนะครับผมและผมก็จะมาเริ่มต้นใหม่จากที่ไม่มีอะไรเลยฮะที่สำคัญเลยนะ กดไปแม่งเลยนะครับคิดอะไรมาก เนี่ยครับผมกด lucky ให้หมดไปเลยฮะแล้วก็ทำการไปสุ่มต่อเนื่องแบบ e-sport และกดแบบรวดเร็วครับทุกหลายคนนะมองตามแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวกดไวมากนะฮะเออไอ้กดจนค้างอ่ะ <laughs> และแล้วความหายนะก็ได้มาถึงเออกดไปเรื่อยๆเฮ้ยหมดตูดนะฮะ บอกคำเดียวว่า หมดตูดแล้วเนี่ยโคตรพีคเลยก็คือแม่งไม่ได้ตัวแดงสักตัวเฮ้ย ไอ้เหี้ยคุณ lucky เป็นสิบชั่วโมงยังไม่ได้ตัวแดงสักตัวนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเสียเป็นสามหมื่น <laughs> ฟาร์มสิบปีสุ่มหนึ่งนาทีเกลือร้อนๆนี่แหละครับผมจุดที่ใส่ฟรีนั้นค่อนข้างเสียเปรียบมากคือไม่มี lucky boost นะครับท่านผู้ชมนะฮะบอกคำเดียวว่าเจ็บจี๊ด นะครับแล้ววิ่งมาเนี่ยก็เจ็บจี๊ดเหมือนเดิม <laughs> เจ็บเปรียบจัดเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับในการขายตัวละครนั้นก็มีคนทักมาแล้วล่ะครับเนี่ยในการส่งซองมาให้ด้วยครับโคตรตึงเออจริงๆลืมบอกว่าเขาซื้อกอรี่นะครับผมผมก็เลยใส่เบอร์ของผมลงไปครับผมใช่แล้วครับนี่คือเบอร์ของผมเองนะฮะใครที่อยากจะ donate ผมเนี่ยก็ donate ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับผมคนละหนึ่งบาทนี่ผมก็จะรวยเร็ว จะบ้าหรือ แล้วผมก็ได้มาแล้วครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชมครับ
Easy!
บอกคำเดียวว่าต้องส่งกอรี่ไปให้เขาก่อนครับและนี่คือกอรี่ที่เขาทักมาซื้อนะครับตัวนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเป็นไง ก็ถูกนะครับผมแต่ถูกอย่างนี้เนี่ยอาจจะมีแค่ผมคนเดียวนะครับผมเออไม่ใช่อาจจะไม่มีแค่ผมคนเดียวนะครับอาจจะมีจำนวนน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ เออไม่รู้ดิ <laughs> บิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็ นะฮะดูแหล่งซื้อที่มันน่าเชื่อถือกันหน่อยนะครับทุกคนไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะเสียตังค์ไปแบบฟรีๆก็ว่าได้นะครับขนาดผมเป็นแอดมินเองเนี่ยทุกคนก็จ้องจะบิดขมกันหมดเลยนะผมก็ซึมเศร้าเหมือนกันนะเนี่ยนี่แหละครับท่านผู้ชมในโลกของเกมนี้นะครับก็จะมีคนเลิกเล่นไปเพราะว่าโดนบิดตัวกันแบบตึงๆนี่แหละฮะ อย่าไปเชื่อคนง่ายๆนะครับผมยิ่งการแชร์จอเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าดูดเงินในบัญชีคุณแบบหมดเกลี้ยงกันเลยทีเดียวเตือนภัยเลยนะเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะรับเทศสักที what the fucker นะครับขอแนะนำเลยก็คือกลางแอดกลุ่มนั้นๆกันด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยก็เช็คกลางกันด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็เอากลางปลอมมาเนี่ยก็จุกตูดเหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะระวังตัวปลอมอีกโอ้โหระวังมันเยอะจริงๆถ้าไม่อยากระวังเนี่ยก็ซื้อตามเว็บไซต์เลยครับผม ก็จะดีกว่าเยอะนะฮะยอมเสียแพงดีกว่าที่จะไม่ได้เลยเลยนะครับเฮ้ยเขาเรียกว่ายอมเสียแพงที่จะเสียฟรีมากกว่านะฮะเออส่งไปเรียบร้อยครับและสักพักหนึ่งเนี่ยก็มีบุคคลคนที่สองทักมาครับสนใจเชฟครับผมก็เลยบอกโอเคเข้าไปและตอนนั้นผมขับรถอยู่พอดีครับผมก็เลยให้เขารอห้านาทีครับผมเมื่อผมถึงบ้านเนี่ยผมก็ส่งเลขธนาคารธนาคารให้เขาไปเรียบร้อยครับเขาก็จะโอน wallet หรือธนาคารก็ได้ครับตามใจเขาและผมก็ทำการที่จะมาดูราคาที่ผมโพสต์ไปนะครับเพราะผมลืมครับผม ผมก็ทำการบวกลบคูณหารไปเรียบร้อยนะครับก็จะอยู่ที่ เอออยู่อยู่ที่กี่บาทปะอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบบาทครับผมผมก็เลยทำการพิมพ์ให้เขาไปครับ และเขาก็โอนมาเป็นทางฝั่งของธนาคารครับถ้าโอนมาธนาคารแบบนี้เนี่ยผมก็ต้องโอนกลับไปทาง wallet ครับ เพราะว่าจะได้รวมยอดกันแบบตึงๆนั่นเองนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่รู้ยอดเลยฮะแต่ตรงนี้เราได้มาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับ สี่ร้อยหกสิบบาทนะครับท่านผู้ชม อิ่มเลยแล้วก็ทำการเทรดไปให้เขาครับก็ถามชื่อให้มันตรงๆกันด้วยนะครับเพื่อเทรดผิดคน <laughs> แล้วผมก็ทำการที่จะส่งเชฟสองตัวไปให้เขาแถมผมแถมหนึ่งเหลืองไปให้อีกด้วยครับ ว้าโคตรตึงเลยนะครับเนี่ย <laughs> เหลืองหนึ่งตัว <laughs> ตึงจริงๆเอาล่ะครับท่านผู้ชมผมก็ทำการเทรดให้เขาเรียบร้อยครับแถมแคปหน้าจอเป็นหลักฐานให้อีกด้วย ปุ้งเรียบร้อยส่งของแล้วนะจ๊ะ และผมก็ส่งของให้เขาเรียบร้อยครับเฮ้ยผมก็เอะใจอะไรบางอย่าง นี่น้องหนูเสื้อชมพูนี่ ทำไมแต่งตัวน่ารักจังเลยครับเนี่ย โอ้ my god นะครับ ลาอูนมาครับนี่ ไม่น่าครับผมนะฮะก็ทักไปขาวจะลาอูนได้ยังไงเอาเลยครับท่านผู้ชมผมก็เลยทำการที่จะส่งรูปไปให้เขาครับ นี่ขอโทษนะที่เอามาออกคลิปนะครับหรืออาจจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามนะครับแต่ผมบังคับเขาออกมาแล้วนะและสักพัก ก็มีคนทักมานะครับในคอมเมนต์ว่าเหลืออะไรบ้างครับที่จะเหมาได้เนี่ยผมก็เลยทำการที่จะพิมพ์ไปให้เขาทั้งหมดและทำการรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับบอกคำเดียวว่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วกันครับถือว่าลดลดกันไปครับผม และเขาก็บอกให้ผมแชทไปครับ เออก็ได้ครับและตอนนี้ผมก็รอเวลาที่เขาจะแชทมาและผมก็แชทไปครับผมตอนนี้ใครแชทมาแชทไปนะฮะและจังหวะนี้ผมก็แชทไปหาเขาก่อนครับ ทำการแชทกันไปเนี่ยก็คุยเจรจาอันเป็นทางการครับ เขาก็บอกว่าได้ตามที่แจ้งเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับผมพร้อมเลยหรือเปล่าอีอีเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะปิดคลิปเต็มแก่แล้วไม่มันข้ามวันข้ามคืนข้ามเดือนแล้วเนี่ยสักแป๊บสามนาทีไม่เอาสามชั่วโมงนะเฮ้ย
Two thousand years later.
สามนาทีของเขามันยาวนานซะนี่กระไรครับผมนึกว่าสามชั่วโมงนะเนี่ย และจังหวะนี้ผมก็รอเขาตอบมาครับ เออมาแล้วโอ้โหโคตรนาน อูนทางไหนงับนี่ นะฮะและก็ถ้าซองเนี่ยต้องบอกว่าถ้า wallet หรือธนาคารนะครับ ถ้าซองถ้า wallet ผมขอซองแล้วกันนะครับผม นะฮะเพราะว่าซองนั้นจะไม่โดนทางฝั่งของเออไม่พูดดีกว่านะ <laughs> แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะซื้อซองแล้วก็แชร์จอเนี่ยอย่าทำนะครับผม ก็พิมพ์ซองแล้วก็โอนได้นะครับมันโกงได้นะฮะและที่สำคัญเลยก็คือผมก็รอซองจากเขาครับ และตอนนี้ผมก็นั่งเกาไข่รอไปแบบชิวๆครับ เออนานเหลือเกิน เฮ้ย และหลังจากนั้นเขาก็ตอบผมมาแล้วครับว้าวได้เลยครับ และเขาก็ส่งซองมาให้ผมจริงๆครับว้าวเยี่ยมไปเลยนะครับผมก็เลยใส่เบอร์ของผมลงไปครับ เออ ถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับคนละบาทนะครับผมนี่ฮะเบอร์นี้เลยครับ <laughs> ผมจะรวยครับผมและผมก็ได้มาแล้วครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ ว้าวและตอนนี้ผมได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแล้วและผมก็ทำการที่จะขอลิงก์วีเขาครับแต่เขาขอลิงก์วีผมกลับผมก็เลยบอกว่าผมไม่มีลิงก์วีครับผม <laughs> ไอดีเนี้ยเป็นไอดีทำคลิปนะฮะไม่มีลิงก์วีนะครับผมใช่ก็คือเป็นไอดีทำคลิปเดี๋ยวว่าวีก็สร้างฟรีเลยแต่ผมก็ไม่ได้สร้างก็ไม่มีเพื่อนไงนะฮะในไอดีนี้คือแบบ โซโล่เพียวๆนะครับผมบอกครับเดี๋ยวว่าคลาสตึงนะฮะ เอาเลยครับผมก็รอวีจากเขาครับผม เทได้ถูกตัวด้วย และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ส่งวีมาแล้วครับผมก็เลยทำการเข้าเซิร์ฟวีกับเขาไปครับ แล้วก็แจ้งชื่อตัวละครมาด้วยที่สำคัญเลยนั้นเราก็จะได้ปิดคลิปแล้วนะครับเพราะว่ามีคนใจดีเหมาเรายกคลังในราคาโคตรถูกนะครับผม เฮ้ยเอาไปเทรดต่อนี่อย่างคุ้มเลยนะเนี่ยแล้วผมก็ทำการขอเทรดไปที่เขาครับ และก็ทำการเทรดไปเลยครับนี่ไหลลึดไปหมดคลังเลยนะครับนี่ <laughs> ไหลไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยันเหลืองหมดคลังกันเลยทีเดียวนะฮะบอกคำเดียวว่าเหลืองเพียบนี่ก็สามารถไปเทรดแดงต่อได้กันเลยทีเดียวครับเนี่ยคุ้มจัดๆยันตัวน้ำเงินเลยนะครับคือไม่รู้เอาไปทำอะไรเหมือนกันนะฮะคุณก็แค่เอาไปย่อยก็ได้ <laughs> นะครับเนี่ยก็ไล่ไปหมดกันเลยทีเดียวครับบอกคำเดียวว่ามีตัวละครสุดแลที่อยู่ด้านล่างนี่สองตัวด้วยนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็ย่อยทิ้งกันหมดแล้วนะถ้าเก็บเอาไว้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวโคตรแลได้นะครับเพราะส่วนใหญ่ก็เออนั่นแหละย่อยทิ้งกันหมดนะฮะเรียบร้อยครับท่านผู้ชมและคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงครับและตอนนี้ผมมี unit เนี่ยหนึ่งตัวครับผมใช่แล้วครับเรากลับมาเริ่มต้นใหม่จากศูนย์อีกครั้งครับและที่สำคัญเลยเราไม่ได้เริ่มต้นใหม่จากศูนย์ เราเริ่มต้นใหม่จากสามสิบเอ็ดบาท <laughs> กับเพชรที่มีอยู่ที่หกสิบเก้าเย็ดเก้โคตรตึงนะก็ถือว่ายังไม่ศูนย์เลยทีเดียวครับและที่สำคัญเลยเราได้เงินมากินขนมเนี่ย ถึง สองพัน นะครับสองร้อยแปดสิบ บาทกันเลยทีเดียว เจ็ดถ้าเทรดดีๆเนี่ยได้เป็นหมื่นเลยนะแต่รู้สึกว่าผมเนี่ยหิวคลิปไปหน่อยนะครับและที่สำคัญผมจะโอนเข้าทางพร้อมเพย์ครับเพราะไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยยังไงเล่า เหตุโคตรตึงตุ้ม ไม่สนับสนุนโดยร้าน Jinkung Shop ร้านของผมเองครับผมแน่นอนว่าการเข้าร้านเนี่ยผมมีวิธีที่โอเคกว่านี้นะครับนั่นก็คือเข้ามาที่หน้าเฟซผมนะฮะและก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีลิงก์แบบนี้นะครับผมเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นร้านค้าหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดลงมาด้านล่างครับก็จะมีกล่องสุ่มประมาณนี้ครับผมช่วงนี้เนี่ย ก็จะแจกหนักหน่อยนะฮะสุ่มได้ตัวละครมารับที่หน้าเฟซอันเดิมอ่ะมันก็จะไม่งงนะถ้ามีแค่ลิงก์นะครับมันจะงงนะครับเอาง่ายๆคือเข้าหน้าเฟซก่อนและจะไม่งงเออมันจะไม่งงเพราะว่าเมื่อคุณสุ่มตัวได้แล้วเนี่ยคุณจะไม่งงว่ารับตัวที่ไหนนะครับคุณก็แค่กลับไปที่หน้าเฟซอันเดิมแล้วก็เอารูปเนี่ยที่คุณสุ่มได้นะครับส่งไปที่เฟซจบเลย